จุดแข็งของ Zephys นะครับ มีความคล่องตัวที่สูงมากครับ มีทั้ง skill กระโดดและ skill พุ่งนะครับผม ทั้งสอง skill นี้นะครับ สามารถเอาตัวรอดและปิดการโจมตีได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะครับผม damage ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ เพราะสามารถทำ damage ต่อวินาทีได้สูงจาก skill สองนะครับ ที่มันแต่งจุดๆๆๆนะฮะ <laughs> ก็ Zephys นะครับอึดกว่า fighter ทั่วไปนะครับ ด้วย passive นะครับ ที่เลือดลดยิ่งอึดนะครับ ประมาณว่าเลือดน้อยนะครับ ยิ่งถึก ต้องอาศัยทีมพอสมควรครับ เวลาเข้านะครับ Zephys ต้องมีเพื่อนตามนะครับ เพราะ damage มันไม่สุดนะฮะ